มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
ต่อศูนย์
มากันนี้ เอาดิเอา4 ต่อ 4 พันเดียวเดียว4 ต่อ 4 พัน
ต่อหนึ่ง
สู้ไปหนู
มาดิ
เบลเบลมึงบอกข้างหลังยื่นไปเบล
เล่นง่ายครับ
ไอ้หนูสู้ดิ
ลาดแตกได้ลูกพี่
สู้ไปหนูเร็ว นิ่งๆไอ้หนูเออไปไปไม่ต้องกลัว
เฮ้ยเสียเขา
ต่อหนึ่ง
เฮ้ย
ไปเลยเออ
ต่อหนึ่ง
โก้พูดอะไรอ่ะ
ต่อสอง
อ้า
เก่งเก่งไปดิ
ศูนย์ครับ ต่อหนึ่ง
เฮ้ย5-4ลงอีกเร็ว4,000อีกเดียวนี่เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบไหนนี่หนู
ต่อหนึ่ง
4-1
ยากนะ
เป๋นิดนึง
มานิดครับผม
ซ้ายกับขวา
เฮ้ย ใช่เหรอ
จับมาแล้ว
ดูจากเสือมาบอกมาแค่นั้นแหละตะกร้อ
เปิดยูทูบดูหน่อยเปิดยูทูบดู ไม่งั้นก็ดูในช่องบอล
เท่ จับมาแค่6,000เลย น่าเขาออกสอง
เสือบางบ่อ
เฮ้ยเฮ้ย ดูเหลี่ยมนี้ดูเหลี่ยมนี้
มา
ยาวก่อน ซ้ายขวา
ง่ายครับลูกนี้ลูกยิงพื้นเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
มา
เฮ้ย
บอมเสียงเหนียวได้ซ้อมให้นะ
เฮ้ย เป็นใครอ่ะ ไม่รู้
เอาคลิปนี้มันก่อน
เฮ้ย เย็ดเท่
เกิดแปลยากกว่านี้เยอะ
เสือบางบ่อโยนไป
เจ้าป้อง เจ้าเสือ
ป้อง
เสือกับป้อง
เสือ นำเลียงไป ไป สมาชิกออกได้ออกไปนะ สมาชิกออกได้ออกไปนะท่วมนะ
ใช้หลังเท้าล้วนๆนะครับใครไม่เคยเห็นกดไลค์กดแชร์ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย ก็มาดิครับมาเลย
มาดิมาดิ มาดิมาดิ
อะไร ก็มาดิเฮ้ย